จะจบยังไง คดีที่หลายคนให้ความสนใจและจับตามองทั้งประเทศ ข้อมูลจากเพจอีกี้ของแท้แอปแอแอปแอเผยว่า คดีที่ดินเลิงนกทา เลขคดีดำพอ 182/2568 ณ ศาลจังหวัดยโสธร ระหว่างบิ๊กแอนด์แพรวพราวแสงทอง นัดสืบพยานโจทก์ผยบบิ๊กฟินแลนด์ วันอังคารที่ 11 พฤศจิกายน 2568 ห้องพิจารณาคดีที่ 2 เวลา 9 นาฬิกา นัดสืบพยานจำเลยแพรวพราวแสงทอง วันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 ห้องพิจารณาคดีที่ 2 เวลา 9 นาฬิกา นับถอยหลัง 2 วันสุดท้าย หลังทำการสืบพยานจบสิ้นแล้วศาลท่านก็จะนัดให้มาฟังคำพิพากษา ประมาณเดือนธันวาคม อย่างช้าเดือนกุมภาพันธ์ เคสแบบนี้อย่าไปหาพูดว่าใครจะไม่มา เพราะว่าถ้ามีใครไม่มาศาลท่านก็จะให้สืบฝั่งเดียว ตัดสินจากหลักฐานฝั่งเดียว ซึ่งถ้าชัดก็ถือว่าได้เปรียบ ปลอตอนนี้ไม่ต้องพูดแล้วนะจ๊ะว่าจำเลยจะไม่มา เพราะแม่ใหญ่เขาออกเดินทางละ พายายทวดไปเป็นพยานปากเอกซะด้วย ซึ่งจะสู้ในแง่ของมรดก แต่ผยบบิ๊กฟินแลนด์มีชื่อในโฉนดตามสลักหลังชัดเจน ก็รอลุ้นกัน คดีนี้คนสนใจเยอะ เพราะมีเคสแบบนี้กับบุคคลธรรมดาทั่วไปที่ไม่ใช่ศิลปินเยอะมาก
ส่วนทางด้านแพรวพราวได้มีการโพสต์ด้วยความมั่นใจด้วยว่าที่ดินมรดกย่อมตกแก่ทายาทตามกฎหมาย ผู้ใดจะรับไว้หาได้ไม่ ผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอน The transferee acquires no better title than the transferor. FC ก็ได้เข้ามาให้กำลังใจ แสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม บอกให้แพรวพราวสู้ๆว่ายังไงของเราก็ต้องเป็นของเราอยู่วันยังค่ำเป็นกำลังใจให้ตลอด ส่วนทางด้านฐานะอาริยา ทนายฝั่งของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังจากที่แพรวพราวได้มีการโพสต์ข้อความนี้ลงไป ทางด้านฝั่งของทนายอาริยาก็มีการโพสต์ข้อความด้วยเหมือนกัน โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้อื่น หมายถึงคนขายไม่ใช่เจ้าของ แล้วคนซื้อจะเป็นเจ้าของได้อย่างไร ไม่ได้หมายความว่า คนซื้อจะมามีสิทธิ์ดีกว่าคนขายได้ยังไง ขายแล้วคือขาย ขายหมูไปแล้ว เจ้าของหมูไปตามคืนบอกว่า คนซื้อหมูจะมามีสิทธิ์ในตัวหมูดีกว่าคนขายได้ยังไง ทั้งนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังได้แสดงความคิดเห็นต่อจากทนายอาริยาด้วยว่า หนูปึกคะ หนูปึก ส่วนความคิดเห็นทางด้านชาวโซเชียลที่อยู่ฝั่งของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น บ้างก็บอกว่า คดีนี้ชนะแน่นอนค่ะ ต่อให้เป็นที่มรดกโฉนดสลักหลังเป็นชื่อของผู้ซื้อแล้ว ยังไงก็เป็นของผู้ซื้ออยู่ดีค่ะ ชนะขาดลอยค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องบิ๊กนะคะ ไม่ต้องห่วงคดีนี้นอนหลับได้เลยค่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ชนะคดีค่ะ อีกความคิดเห็นหนึ่งก็บอกว่าโฉนดสลักหลังซื้อขาย คนซื้อชนะ หากโอนแบบมรดกหรือเสน่หาฟ้องเอาคืนได้ แต่กรณีนี้เราว่าคนซื้อชนะ อ่ะ ทุกคน สมบัติอะไรที่เราขายไปแล้ว นึกอยากได้คืน เราก็ไปตามฟ้องเอาคืนกันเถอะ
เขาก็บอกว่าที่แม่เขาให้ เขาได้สู้แน่ FC จะแพ้กะช่าง ขอแค่ได้สู้ก็พอเนาะ ถือว่าเขาได้ทำเต็มที่กับผืนดินที่เคยอยู่มาแต่น้อยๆ สมัยตายายแล้ว อีกความคิดเห็นหนึ่งบอกว่า ถ้าคดีนี้ชนะ ประเทศไทยลุกเป็นไฟแน่ เพราะบรรดาลูกๆ จะไปฟ้องเอาทรัพย์สินคืนจากคนที่ซื้อไป ปึกคักเนาะอีหล่าเอ้ย ทนายก็ให้ความหวังลมๆ แล้งๆ ฮู้ทั้งรู้ว่าบ่มีทางชนะ แต่เขาก็พูดไปเพื่อเงินตัวเดียว ต่อสู้กันไป เป็นกำลังใจให้เด้อผู้ใหญ่บ้าน ถ้าหลังโฉนดคนล่าสุดเป็นใคร คนนั้นล่ะคือเจ้าของ ไม่รู้ล่ะ นัยยะของการตกลงกันคืออะไร แต่ในเมื่อโอนกรรมสิทธิ์ให้เขาไปแล้ว จะเอาคืนได้ไง แบบนี้เจ้าของที่ที่ขายแล้ว ทั่วประเทศก็ลุกขึ้นมาฟ้องเอาที่ตัวเอง ที่โอนขายให้คนอื่นไปแล้วสิ งึดคัก ขออย่างเดียวเด้อครับบักหล่า เจ้าอย่าใจอ่อน อย่าสงสาร เรื่องนี้บ่ต้องคิดถึงลูก เพราะเจ้าเตรียมไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้ว บ่ต้องเห็นแก่คนเฒ่า บ่ต้องเห็นแก่เด็กที่กำลังจะเกิด เจ้าบ่บาปแน่นอน เอาชนะพวกใจดำอำมหิตตระกูลนี้ให้ได้ FC จะขอบคุณเจ้าหลายๆ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทางนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ยังได้มีการพูดผ่านคลิปของติ๊กต็อกที่ทางด้านของชาวโซเชียลได้ตัดบางช่วงบางตอนที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ไลฟ์สดและพูดคำคำหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นคำที่เป็นประเด็นน่าสนใจ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า สู้อะไรก็สู้ได้ แต่อย่าสู้ความจริงนะเธอ เอาเป็นว่าเราไปรับฟังบางช่วงบางส่วนที่ผู้ใหญ่บ้านได้มีการพูดถึงประเด็นนี้กันเลยนะคะ
สู้อะไรก็ได้แต่อย่าไปสู้ความจริงนะเธอ จำใส่สมองไว้ <laughs> <laughs> สู้อะไรก็ได้ แต่ว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์อย่าไปสู้ความจริงนะ บอสบิ๊กอย่าไปหาสู้ความจริงนะ ฟ้ามีตานะ บอกไว้ก่อน เคยดูหนังละครเรื่องนี้ไหม ฟ้ามีตา ฟ้ามีตาใครเป็นพิธีกร เร็วๆ ขนาดพิธีกรยังเข้าบ้านฉันแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วฟ้าก็ต้องอยู่กับฉัน ตาก็ต้องอยู่กับฉันสิจ๊ะ <laughs> พี่น้อง บ่คิดบ่ฝัน โทรศัพท์เมื่อกี้ โทรศัพท์เข้ามา เพิ่นโทรมาด่วนเรื่องศาลนี่ล่ะ เพิ่นว่าให้เลื่อนเวลาใหม่ จากปกติขึ้นศาลมื้อ 10 โมงเช้า ให้ไปตอนนี้ว่าซั่นพี่น้อง ขึ้นอยู่ไสก็ได้ว่าซั่น ขึ้นอยู่โคราชก็ได้ ศาลยโสธรมันสิบ่ทันเนี่ย มัน 3 ชั่วโมงพุ้นน่ะ โคราชไปยโส 3 ชั่วโมง เพิ่นว่าขึ้นอยู่ศาลอันโคราชก็ได้ว่าซั่น เฮ็ดไหนล่ะบัดนี้
ตูนถ่ายรูปไปด้วย ตูนถ่ายรูปไปด้วย ตูนถ่ายรูป
มีคนมาว่ะ